ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่856มืดลงเรื่อยๆเลอแปงยิ้มชมว่าฝีมือการทำอาหารดีมากทั้งสีและกลิ่นดีที่สุด เมื่อถึงเวลาทานอาหารเธอถึงออกมาจากห้องครัวสายตาเธอไม่กวาดมาเลย เธอตรงไปนั่งบนเก้าอี้ก้มหน้าและกินอย่างเดียว บทสนทนาบนโต๊ะอาหารยังคงมาจากแม่ของเธอและเลอแปงการพูดไปหัวเราะไปนั้นเป็นอะไรที่แปลกตามาก ดีได้ยึดมั่นในหลักการไม่พูดถ้าไม่จำเป็นและพยายามทำให้ตัวเองไม่มีตัวตนมากที่สุด ทั้งสองคุยกันจนไม่มีเวลาสนใจเธอ เลอแปงยิ้มชมว่าฝีมือการทำอาหารดีมากรสกลิ่นสีเทียบได้กับเชฟในโรงแรมเลยในที่สุดสายตาของเขาก็จ้องไปที่ดีด้าฝีมือการทำอาหารของคุณเป็นยังไงได้สืบทอดมาจากคุณป้าไหม จู่ๆหัวข้อนี้ก็ตกมาอยู่ที่เธอดีด้าตกใจสำลักและไอไม่หยุด เมื่อเห็นอย่างนี้แม่ของเธอก็เอนตัวไปข้างหน้าตบหลังเธอพลางพูดว่าโตขนาดนี้แล้วกินข้างยังสำลักอีก ดีด้าพูดไม่ออกเธอจะรู้ได้ยังไงว่าทั้งคู่คุยกันอยู่ดีๆและจู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องมาที่ตัวเอง เฉยๆหวังว่าจะได้มีโอกาสชิมอาหารของคุณเลอแปงเลิกคิ้ว ดีด้าแอบดุเขาในใจว่าหน้าไม่อายแต่ใบหน้าของเธอสงบและเต็มไปด้วยรอยยิ้มบริสุทธิ์ พูดตามตรงดีด้าเป็นเด็กขี้เกียจ แต่ก็ได้ถ่ายทอดฝีมือการทำอาหารจากป้าไปนิดหน่อย เธอพอทำได้ไว้คุณมีเวลามานะคะป้าจะให้เธอทำอาหารให้คุณกินรอยยิ้มไม่เคยหายไปจากมุมปากของแม่ดีด้าเลย ที่จริงเธอมีความคิดอย่างอื่นในใจแล้วผู้ชายที่อยู่ตรงหน้ามีบุคลิกที่ดีและโดดเด่นมาก และตอนนี้ดีด้าก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งถ้าทั้งสองได้คบจริงๆมันก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามมาก แม่อย่าพูดเรื่องไร้สาระอย่ามาโกหกแบบนี้ทักษะการทำอาหารของฉันแย่มากกินไป10คนบอกว่าแย่แล้ว9คน งั้นดีเลยฝีมือทำอาหารของคุณป้าดีมากคุณมีเวลาก็เรียนเพิ่มหน่อยคราวหน้าผมจะมาตรวจ เขาคิดว่าเขาเป็นใครแม้ว่าเขาจะให้เธอยืมเงินล้านหยวนอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ไม่ควรเอาเปรียบเธอแบบนี้ แม่ก็ว่ามันดีเหมือนกัน อีกหน่อยก็เรียนจากแม่เยอะๆนะ แม่ของดีด้าหัวเราะเบาๆเมื่อดึกแล้วเลอแปงก็ไม่ได้วางแผนที่จะอยู่อีกต่อไป จึงลุกขึ้นและเตรียมที่จะกลับไป ดีด้ายังคงดื่มซุปเต้าหู้หัวปลาโดยไม่เงยหน้าขึ้นเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องจะไปส่งเขา แม่ของดีด้าผลักไหล่ของเธอและพูดว่ายังไม่รีบไปส่งเลอแปงอีก ไม่ต้องให้เธอพูด เธอรู้ว่าเธอควรไปส่งเลอแปงออกไปแม้จะทำตามมารยาทก็ตาม ทั้งสองเดินออกจากห้องไปตามกันรถจอดที่ลานจอดรถหลังจากไปส่งเขาที่บันไดดีด้าก็หยุดเดินขับรถระวังนะคะ เมื่อเลอแปงหยุดและกำลังจะพูดดีด้าก็ได้ก้าวถอยหลังไปหลายก้าวแล้วคือวันนี้ฉันเหนื่อยนิดหน่อยฉันจะกลับไปก่อนแล้วไม่ไปส่งแล้วนะ เมื่อพูดออกไปเธอก็เหมือนกระต่ายไม่สิเธอหนีเร็วกว่ากระต่ายซะอีกและเหมือนจะตกใจอย่างหนัก ริมฝีปากบางกระตุกเลอแปงยกสองแขนก็ดอกน่าสนใจมากน่าสนใจมากจริงๆแม่ของดีด้ากำลังยืนเก็บจานอยู่ที่โต๊ะเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเธอก็หันกลับมาและขมวดคิ้วเมื่อเห็นดีด้าทำไมกลับมาเร็วจังไปส่งเขาถึงที่ไหน ทางขึ้นบันไดเธอเทน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแล้วดื่ม ทำไมไปส่งถึงแค่บันไดแม่ของดีด้าลดเสียงลงอย่างไม่พอใจมาก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ทางสักหน่อยโตขนาดนั้นแล้วยังต้องให้หนูช่วยอีกหรอเธอไม่เห็นด้วยและยังคิดว่ามันน่าขัน แม่ของดีด้าไม่พอใจกับทัศนคติของเธอมาก จึงเอื้อมมือไปบีบไหล่ของเธอแกมีสมองบ้างไหม ดีด้าไม่เข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างสองสิ่งนี้ทำไมเธอถึงไม่มีสมองล่ะ หัวแกชนกำแพงหรือเปล่าสถานการณ์แบบนี้ใครจะให้แกยืมเงินล้านหยวนโดยไม่คิดอะไร แม่ของดีด้ายื่นมือไปจิ้มหัวเธอแกก็เคยมีความรักมาก่อนทำไมสมองของแกถึงโง่กว่าสมองหมู ถ้าเขาไม่สนใจแก ท่านประธานจะเอาตะกร้าผลไม้ไปโรงพยาบาลทำไมและทำไมเขาถึงมีเวลามาที่บ้านของเรา เมื่อได้ยินเช่นนี้ดีด้าก็อดไม่ได้ที่จะกลอกตาแม่อย่าคิดมากสิอย่างกับว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักไม่มีผิดเขาเป็นผู้บริหารแล้วเขาจะสนใจคนอย่างหนูได้ยังไง สมควรที่จะเป็นโสดสมควรที่จะถูกหลอกถึงเขาจะไม่สนใจแกแต่แกก็โสดเขาก็โสด เขามีนิสัยดีโดดเด่นอายุน้อยแถมยังดูมีความสามารถมาก แกน่าจะคิดเผื่อตัวเองหน่อยใช่ไหมถ้าเป็นตอนที่ฉันสาวๆฉันจะจีบเขาแน่นอน ดีด้าเวียนหัวไปหมด ตอนนี้แม้แต่คำพูดแบบนี้แม่ของเธอก็พูดออกมา แม่บางคนมองแค่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้อะไรซื่อสัตย์นิสัยดีมีคุณธรรมแม่ก็แค่ถูกหลอกโดยรูปร่างหน้าตาของเขา แม่รู้ไหมว่าครั้งแรกที่หนูเจอเขาเขาสัมผัสหน้าอกของหนูโดยไม่ได้ตั้งใจ3ครั้งแรกที่หนูพบเขาเขาก็จับทั้งหมดคนแบบนี้ยังเรียกว่าดีไหม แม่ของดีด้าทำหน้าไม่อยากเชื่อแกชกเป็นท่าแกชกเขาจนล้มลงไปกับพื้นถ้าเขาทำอย่างนั้นกับแกจริง ตอนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแกได้ยังไง แถมหน้าอกใหญ่ของแกก็ได้มาจากฉันตอนนี้ฉันพอใจเขามากขนาดนี้จับไม่กี่ครั้งจะเป็นไรไปอย่างดีที่สุดเขาก็จะเก็บแกไว้ ไม่ใช่เด็กเอ็นนะจะมาเก็บไว้อะไรแม่ ตอนนี้แม่เริ่มผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ คำพูดแบบนี้ก็ยังพูดออกมาได้ไปนอนเถอะพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาล หลังจากเสร็จสิ้นดีด้าก็ไม่สนใจเธอและขึ้นไปชั้นบนทันที แม่ของเธอส่ายหัวปกติเธอดูฉลาดมากแต่ตอนนี้เธอไม่มีสมองเลย ตอนไปบริษัทดีด้าได้เจอเลอแปงพอดีจึงกล่าวทักทายเขา เลอแปงเลิกคิ้วด้วยรอยยิ้มและเดินเข้าไปในลิฟต์มีคนค่อนข้างเยอะในลิฟต์ดีด้าถูกบีบไปที่มุมห้องซึ่งเลอแปงกำลังยืนอยู่ข้างเธอ หลังจากคิดสักพักเขาก็ยกริมฝีปากบางๆแล้วพูดว่าบะหมี่แห้งที่คุณกินเมื่อคืนนี้อร่อยมากหลังเลิกงานเราจะกลับบ้านคุณด้วยกัน ในลิฟต์มีผู้คนไม่มากไม่น้อยแต่ทุกคนก็ได้ยินอย่างชัดเจนทำให้การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไป ดีด้ากัดฟันของเธอด้วยความกังวลลดเสียงลงแล้วพูดว่าอย่าพูด คุณว่ามันเค็มไปหรอผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน งั้นใส่เกลือให้น้อยลงหน่อยเขากระซิบที่หูตอบเธอ คนรอบข้างไม่กล้าที่จะเปิดตาดูชัดๆแต่พวกเขาก็ยังแอบดูอยู่ดีด้าพูดคุณเคยไปบ้านฉันเมื่อไหร่ ไม่เคยไปมาหรอ แต่ผมจำได้แม้แต่ตำแหน่งห้องน้ำของคุณได้ชัดเจนเลยนะอย่าเถียงเลยก็แค่อยากได้ดอกกุหลาบไม่ใช่หรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้ความอ่อนโยนและความหวานของเลอแปง ดีด้าโกรธและวิตกมากแต่ทำได้เพียงส่งสายตาอาฆาตใส่เขาอยากจะฆ่าเขาออกเป็นชิ้นๆ พนักงานในลิฟต์ก็รู้ได้ทันทีว่าที่แท้ก็งอนกัน พนักงานหญิงนั้นทั้งอิจฉาและเกลียดชังโดยคิดว่าดีด้าเจตนาจะแสดงตัว ผู้หญิงเจ้าเล่ห์แบบนี้น่ารำคาญที่สุด ในเช้าวันเดียวความจริงที่ว่าดีด้าเป็นแฟนของประธานก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งบริษัท ตอนนี้เธอกำลังอธิบายแต่มันก็เริ่มไร้หนทางขึ้นเรื่อยๆและถึงแม้จะกระโดดลงไปในแม่น้ำเหลืองก็ล้างไม่ออก หลังจากเลิกงานในช่วงบ่ายรถเบลลี่สีดำก็จอดอยู่ข้างถนนของบริษัท ดีด้าออกมาและเห็นมันอย่างรวดเร็วเธอต้องการหลีกเลี่ยงแต่เลอแปงมีไหวพริบและรวดเร็วเขาเปิดประตูรถและยืนอยู่ตรงหน้าเธอขึ้นรถ ตอนนี้ฉันกระโดดลงไปในแม่น้ำเหลืองแล้ว ล้างยังไงก็ล้างไม่สะอาด ดังนั้นได้โปรดอย่าเอาโคลนทาตัวฉันอีกโอเคไหม บทที่857พัฒนาแบบนี้ต่อไป เลอแปงไม่สนใจในเมื่อมันล้างไม่ออกแล้ว ทำไมเราไม่พัฒนาแบบนี้ต่อไปล่ะ เพื่อนร่วมงานผู้หญิงที่เดินตามมาข้างหลังเห็นภาพนี้เข้าจึงพูดว่าขนาดท่านประธานยังชอบหาเรื่องคนอื่นน่าประณาม คุณได้ยินไหมถ้าคุณยังหาเรื่องอยู่อย่างนี้คุณจะถูกประณามเขายังคงรักษาท่าทางสุภาพบุรุษ ดีด้าโกรธมากจนอยากจะบีบคอเขา ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่เงินกู้คุ้งเขาคงถูกรัดคอตายจริงๆเธอทำอะไรให้เขาถึงต้องถูกประณามแบบนี้ จะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่ผมมีเวลาจะยืนที่นี่สักพักก็ไม่เป็นไรเลอแปงยิ้มและยักไหล่ ข้างหลังเขามีพนักงานของบริษัทเดินมาเรื่อยๆและมองมาทางนี้เป็นครั้งคราวเมื่อถูกสายตาสงสัยมองมาดีด้าก็รู้สึกอึดอัดมาก เพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจจากสายตาหลายคู่มากขึ้นเรื่อยๆเธอจึงกัดฟันแอบยกหมัดให้เลอแปงเปิดประตูรถด้วยมือข้างหนึ่งแล้วเดินขึ้นรถ รถกำลังขับอยู่บนถนนและในรถมีเพียงคนสองคนดีด้าเหลตาจ้องมองเขาอย่างดุดันคุณลองทำลายชื่อเสียงของฉันอีกครั้งดูสิ เมื่อเห็นใบหน้าที่โกรธเคืองของเธอเลอแปงกลับยิ้มอย่างสบายใจด้วยใบหน้าขี้เกียจและถามอย่างงงงวยผมทำลายชื่อเสียงของคุณเมื่อไหร่ คุณยังทำลายไม่พอหรอดีด้ารู้สึกว่าลักษณะอันธพาลของเขาดูราบเรียบเล็กน้อยคุณไปที่บ้านของฉันครั้งแล้วครั้งเล่าปรากฏตัวต่อหน้าแม่ของฉันและจงใจพูดในสิ่งที่คุณพูดต่อหน้าคนในบริษัทจงใจขวางฉันที่ประตูบริษัทด้วยคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ทำให้พวกเขาเข้าใจผิดถึงฉันกระโดดลงไปในแม่น้ำเหลืองก็ล้างไม่ออกคุณจะทำลายมันยังไงอีก ในเมื่อเข้าใจผิดไปหมดแล้วให้เข้าใจผิดมากไปอีกหน่อยไม่เห็นเป็นไรคุณว่าไหม ดีด้าจ้องมาที่เขาอย่างโกรธเคืองทำไมฉันควรถูกเข้าใจผิดด้วย คิดว่าฉันบ้าเหรอ เลอแปงมองมาที่เธอด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนริมฝีปากของเขาผมให้คุณยืมเงินมากขนาดนั้นโดยไม่เก็บดอกเบี้ยโดนเข้าใจผิดครั้งเดียวจะเป็นไรไป เหมือนคุณจะรู้สึกเสียเปรียบจากการไม่คิดดอกเบี้ยคุณเลยจะปล่อยเรื่องฉาวโฉ่กับฉันงั้นหรอนั่นไม่ใช่ปัญหาฉันสามารถให้คุณดอกเบี้ยได้ถ้าคุณต้องการ ดอกเบี้ยเหรอคิดว่าผมเป็นคนไม่มีเงินหรือไงเลอแปงเพียงแค่ขยับริมฝีปากบางๆของเขาแล้วพูดว่าผมไม่สนเรื่องเงินดอกเบี้ยแค่นั้นหรอก แม้แต่1 ล้านที่ผมให้คุณไปผมก็ไม่เอามาใส่ใจ แต่ฉันยินดีมากกว่าที่จะได้มีข่าวชู้สาวกับคุณ คุณเต็มใจไม่ได้แปลว่าฉันเต็มใจนี่มันตรกะอะไร ตอนนี้เลอแปงคิดจริงๆว่าเธอโง่จริงๆและเธอก็โง่อย่างเห็นได้ชัดพูดมากหน้าอกโตไม่มีสมองสมองของคุณไปเจริญอยู่ที่นมจนหมดหรือไง คุณนั่นแหละสมองไปเจริญที่นมเธอไม่ยอมอ่อนข้อผู้ชายคนนี้จริงจังได้ไม่กี่นาทีจริงๆงั้นลองมาอธิบายให้ผมฟังซิฉันเต็มใจจะมีข่าวชู้สาวกับคุณแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงน้ำเสียงของเลอแปงเริ่มต่ำลงต่ำลงและยังแฝงไปด้วยถ้อยคำสารภาพบางอย่าง ดีด้าเกลียดผู้ชายที่พูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ที่สุดแต่ตอนนี้เธอรู้สึกหูร้อนไปหมด ฉันไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรอยู่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณนมใหญ่ไม่มีสมอง ตอนนี้กำลังแกล้งทำฉันโง่หรือคุณโง่ถึงขั้นนั้นจริงๆเลอแปงไม่เชื่อคำพูดไร้สาระของเธอเลย ได้งั้นฉันจะถามคุณหน่อยทำไมคุณถึงสนใจฉันดีด้าไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะเขินอายเมื่อได้ยินคำพูดของเขาเธอก็ขยับปากและยืดหน้าอกตูมตั้งตรงหรือคุณสนใจหน้าอกของฉัน เธอเคลื่อนไหวในพื้นที่จำกัดและเมื่อเธอเขย่าแบบนี้ส่วนโค้งของหน้าอกของเธอก็แกว่งไปมา ซึ่งสามารถดึงดูดสายตาของผู้ชายเกือบทุกคนได้ เลอแปงคอแห้งเล็กน้อยลูกกระเดือกของเขาขยับขึ้นลงดวงตาของเขาขยับขึ้นลงตามส่วนเว้าโค้งนั้น เช็ดผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนเป็นแซบแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แม้แต่การกระทำที่กล้าหาญและปล่อยตัวแบบนี้ก็สามารถทำได้ ดูสิ ตอนนี้คุณยอมรับแล้วหรือยังดีด้าจ้องมาที่เขาและถามอย่างประชดประชัน ผมยอมรับตอนไหนคุณภูมิใจกับหน้าอกของคุณมากเกินไปหรือเปล่ามีผู้หญิงนับไม่ถ้วนที่มีหน้าอกที่ใหญ่กว่าและหน้าอกที่สวยกว่าคุณทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นหน้าอกที่ดึงดูดผมเขายังถามกลับ ดีด้ายักไหล่ไม่ใช่ว่าทำไมฉันถึงคิดอย่างนั้นเป็นเพราะฉันคิดว่านี่เป็นเพียงข้อได้เปรียบเดียวในร่างกายของฉันที่ฉันสามารถดึงดูดคุณได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เลอแปงก็ขมวดคิ้วและพูดกลับไปว่าคุณดูถูกตัวเองจริงๆที่จริงแล้วฉันไม่ได้ดูถูกตัวเองตรงกันข้ามฉันภูมิใจในตัวเองมากเกินไป ดังนั้นฉันเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่คู่ควรกับคุณทุกอย่างไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันคุณเป็นประธานมีเวลาแต่ฉันยุ่งมากฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมกับคุณหรอก เธอเข้าใจคำพูดของตัวเองดี ผมก็ไม่มีเวลามาเล่นเกมกับคุณมากนักอย่างที่คุณว่าด้วยเงื่อนไขแบบผมมักจะมีผู้หญิงมากหน้าหลายตาเข้ามาถ้าผมต้องการเล่นเกมจริงๆทำไมผมต้องไปหาคุณด้วย ดีด้าขยับริมฝีปากของเธอเล็กน้อยและเงียบไม่พูดอะไร รถแล่นไปตลอดทางหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดว่าจะพาฉันไปไหน กินอาหารเย็นเขาเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวและหันรถกลับ ฉันจะกลับไปกินข้าวที่บ้านให้ฉันลงรถเดี๋ยวนี้ เลอแปงจะฟังเธอได้อย่างไรเขาขับรถด้วยตัวเองและในที่สุดก็หยุดรถนอกป่าใกล้ชานเมือง มีบ้านได้อยู่ข้างในและอาหารที่ทำก็ไม่ต่างจากอาหารที่บ้านรสชาติอร่อยอร่อยจริงๆแต่ดีด้าไม่อยากกิน มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสองกินกันอย่างเงียบๆหลังจากกินข้าวแล้วเลอแปงก็พูดว่าลองนึกถึงสิ่งที่ผมพูดแล้วให้คำตอบผม ผมคิดว่าเราเข้ากันได้จริงๆเธอพูดไม่ออก ผู้ชายผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานพวกเขาพัฒนามากขึ้นเพราะมีความรู้สึกต่อกัน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติคุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่มีความรู้สึกใดๆกับผมเลยเลอแปงเอนหลังอย่างเกียจคร้านบนเก้าอี้ของเขาอย่าโกหกไม่งั้นจะจมูกยาวนะ เธอมองเขาอย่างโกรธจัด เลอแปงปล่อยให้เธอคิดไม่บังคับเธออีกเขารอให้เธอกินไปสักพักและพาเธอขึ้นรถก่อนจะส่งเธอกลับบ้าน ขับรถไปไม่นานเลอแปงก็รู้สึกเวียนหัวสายตาพร่าเบลอรู้สึกไม่สบายตัวมากๆเขาจึงจอดรถคุณมาจอดรถผมจะพักผ่อนสักครู่ ดีด้าก็เห็นว่าใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนักแถมยังซีดขาวจึงไม่ได้พูดอะไรนอกจากถามเขาว่าไปที่ไหนที่อยู่คอนโดของเขา เธอกด GPS และขับตามไปสถานที่ที่ไปไม่ใช่คฤหาสน์ของเขาแต่เป็นคอนโดในใจกลางเมือง เขาตัวอ่อนหน้าผากร้อนและไม่มีแรงไปทั้งตัวหรือเขาจะป่วยเพราะลมหนาว ดีด้าจอดรถและช่วยพยุงเลอแปงขึ้นไปชั้นบนสุดด้วยกำลังทั้งหมดของเธอก่อนจะยืนอยู่ที่ประตูพยายามเปิดประตูแต่เขาขยับไม่ได้ กุญแจอยู่ในกระเป๋าลมหายใจที่พ่นออกมาจากรูจมูกของเขาร้อนราวกับน้ำเดือด บทที่858คุณบ้าไปแล้วเหรอ ดีด้ามองลงไปที่กระเป๋าของเขาเม้มปากและไม่ขยับ แต่เลอแปงเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวเล็กน้อยเขารีบดึงเน็กไทที่คอของเขาออกลวกๆและพูดว่าไม่ต้องห่วงน้องชายของผมไม่ได้ยาวขนาดนั้น ดีด้า เธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าสูทของเขาผ้านั้นนุ่มน่าสัมผัสแต่เขาไม่ได้ใส่กางเกงสเตย์ ด้วยการสัมผัสเช่นนี้เธอยังหากุญแจไม่เจอและฝ่ามือของเธอก็แตะขาของเขาผ่านผ้าบางๆพอดี ต้นขาของเขาร้อนมือของเธอสั่นและร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยก่อนจะตึงและแข็งอย่างมาก ทำไมคุณไม่ใส่กางเกงสเตย์เธอกัดฟันและเหยียดมือลงไปหากุญแจต่อ เลอแปงผู้ซึ่งถูกยั่วยุรู้สึกอ่อนไหวอย่างยิ่งจนไม่สามารถทนได้อีกต่อไปกางเกงสูทของเขาตั้งขึ้นอย่างรวดเร็วเขากัดฟันแน่นคุณเคยเห็นผู้ชายคนไหนยังใส่กางเกงสเตย์ไหม มันส่งผลเสียต่อความงามของผู้ชาย ดีด้าขี้เกียจสนใจเขาแต่เมื่อก้มศีรษะลงเปลวไฟความโกรธก็ลุกโชนจากคอไปที่หน้าผากอย่างรวดเร็วคุณบอกว่าน้องชายของคุณไม่ยาวไม่ใช่หรอ คุณเอาแต่ลูกยั่วแบบนี้มันจะไม่ยาวขึ้นได้ยังไง ถ้ามันไม่ตั้งผมก็ผิดปกติแล้วกลายเป็นคนไร้สมรรถภาพ ไสหัวไป เธอผลักชายที่หนักพอๆกับหมูออกไปดีด้ารู้สึกเหนื่อยและกระหายน้ำ ดังนั้นเธอจึงยืนข้างตู้กดน้ำและเทน้ำหนึ่งแก้วดื่มอึกอัก หลังจากสงบอารมณ์แล้วเธอก็เอาผ้าห่มคลุมให้เลอแปงให้ยาเขาและแต่หน้าผากเขาดูอีกครั้งคุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงป่วยทั้งหมดเป็นเพราะแกล้งฉันตรงตามที่คนโบราณว่าคนจิตใจไม่ดีก็มักจะจบไม่สวยเข้าใจหรือยัง อย่าชะล่าใจไปรอผมหายละหน้าดูตอนนี้เลอแปงหมดแรงจริงๆดีด้าไม่เห็นด้วยเธอลุกขึ้นและเตรียมจะกลับไป เลอแปงพูดว่าเดี๋ยวแล้วโยนกุญแจให้เธอดึกเกินไปแล้ว ตรงนี้ไม่ควรเรียกรถเท่าไหร่ขับรถผมกลับเถอะ ไม่ต้องฉันเรียกรถได้ ขับรถปลอดภัยแต่นั่งแท็กซี่ไม่ปลอดภัยเอากุญแจไปเขาพูดเสียงแข็ง คุณดูแลตัวเองให้ดีก่อนถ้าไม่ปลอดภัยผู้ชาย3คนหรือแม้แต่ผู้ชาย10คนก็สู้ฉันไม่ได้ หญิงแต่ผมชอบ มันพิสูจน์ทางอ้อมว่าคุณมีความรู้สึกกับผม ถึงได้พยายามขนาดนั้นทำไมคุณถึงไม่ชกผมสัก2ครั้งตอนผมจูบคุณก่อนหน้านี้หรือจับทุ่ม ยอมรับมันซะเถอะว่าคุณก็หลงเหมือนกันจนไม่สามารถดึงตัวเองออกมาได้ ไม่สามารถใจร้ายกับผมได้ เลอแปงหัวเราะเบาๆดีด้าเปล่งเสียงเล็ดลอดออกมาระหว่างฟันของเธอไม่ต้องกังวลคราวหน้าฉันจะทำตามความปรารถนาของคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่เคยรู้มาก่อนก็ช่างแต่จากนี้ไปและในอนาคตคุณต้องเตรียมใจให้พร้อมเพราะฉันจะทำสิ่งที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณ ทำไมถึงมีคนไร้ยางอายกับเรื่องนี้ได้ขนาดนี้ดีด้าแค่อยากจะกระโจนใส่เขาแล้วกัด ไม่นานโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าจะทำการผ่าตัดเธอจึงไม่คิดจะอยู่ต่อหรือทะเลาะกับเขาอีกได้แต่รีบไปเรียกแท็กซี่ทันที เลอแปงยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ ดังนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจสิ่งที่พูดคุยทางโทรศัพท์ได้ ในเวลานี้หาแท็กซี่ได้ยากมากและโดยพื้นฐานแล้วคนที่ไปไปมามาก็มีด้วยผู้โดยสารอยู่แล้ว เมื่อเห็นสิ่งนี้ดีด้าก็อดไม่ได้ที่จะกังวลมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วน ดังนั้นจึงยากที่จะเรียกแท็กซี่ เลอแปงยักไหล่ยืนข้างหลังเธอด้วยขายาวมือใหญ่ของเขาวางลงบนไหล่ของเธอและเขาก็ผลักเธอไปข้างหน้าทันที ดีด้าซึ่งไม่ได้เตรียมตัวไว้อย่างสมบูรณ์ถูกผลักเข้าไปในรถเธอยืนไม่มั่นคงจึงล้มลงบนเก้าอี้ก่อนจะจ้องเขาคุณมันบ้าไปแล้ว บทที่859คุณคือฮีโร่ของวันนี้ เลอแปงดูหยิ่งในเวลานี้แล้วคุณจะนั่งหรือไม่ พูดให้ปฏิเสธไม่ได้วางแผนใส่คนอื่นดีด้าเบะปากเบาๆแล้วก็เงียบไป ตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตไม่อยากทะเลาะถ้าโดนไล่ออกจากรถจริงๆแล้วไปผ่าตัดพี่ชายไม่ทันเธอต้องเสียใจจนตายแน่ เธอยอมสงบนิ่งสักพักและถอยออกมาคราวนี้เธอจะทน เป็นผู้หญิงเงียบหน่อยรู้หน้าที่ตัวเองหน่อยแบบนี้สิถึงจะทำให้คนชอบ ดีด้าขมวดคิ้วอย่างโกรธเคืองไม่สนใจคำพูดของเขาทำไมเธอถึงต้องการทำให้เขาพอใจ ระหว่างทางรถติดมากแทบจะขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเรียกได้ว่าขยับ1ก้าวต้องจอด3ก้าวทำให้หัวใจที่วิตกกังวลของดีด้าเหมือนจะลุกเป็นไฟ เลอแปงเลิกคิ้วสตาร์ทรถและขับผ่านช่องว่างแคบๆเขาไม่ได้หยุดแม้เห็นไฟแดงเอาแต่ขับตรงไป ดีด้ามองไปที่ไฟแดงและไฟความเป็นตำรวจจราจรของเธอก็เริ่มโหมกระพือคุณปฏิบัติตามกฎจราจรหน่อยได้ไหม ขับรถไปเรื่อยแบบนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุจะทำยังไงคุณรู้หรือไม่ว่าทุกปีเพราะฝ่าฝืนกฎจราจรมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกี่ครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนี้เลอแปงก็ไม่พูดอะไรเท้าของเขาเหยียบเบรกและทันใดนั้นรถก็หยุดกระทันหันทำให้หน้าผากของดีด้ากระแทกหน้ารถทันที ไม่มีปัญหาถ้าอย่างนั้นผมจะปฏิบัติตามกฎจราจรจากสถานการณ์ตอนนี้ คาดว่าน่าจะต้องเวลา2 หรือ 3 ชั่วโมง เราค่อยๆรอคุณอยากฟังเพลงอีกไหมเขายิ้มอย่างสบายๆดีด้า เธอกัดริมฝีปากและไม่พูดอะไรเลอแปงวางมือข้างหนึ่งบนพวงมาลัยและอีกมือหนึ่งวางลงบนเก้าอี้หนังที่นี้คุณจะแหกกฎหรือไม่แหกกฎ เธอยกข้อมือขึ้นและเหลือบดูเวลาก่อนจะลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพึมพำตอบแหก เลอแปงเลิกคิ้วคุณอะไรนะผมได้ยินไม่ชัด แหกกฎแต่ระวังความปลอดภัยและอย่าไปชนคนอื่นในสถานการณ์พิเศษเธอขอละเมิดกฎเพียงครั้งเดียวและครั้งต่อไปจะไม่ทำอีกแน่นอน คุณละเมิดกฎเองและคำพูดที่ดีก็เป็นของคุณคุณเป็นคนแบบนั้นได้ยังไงเลอแปงมองมาที่เธอ ดีด้าอายกระแอมของครั้งแต่ก็ไม่พูดอะไรเรื่องนี้เธอมีเหตุผล รถขับไปตลอดทางต้องยอมรับว่าทักษะการขับรถของเลอแปงไม่ธรรมดาเขาสามารถขับได้อย่างอิสระในช่วงการจราจรกับข้างเขาเทียบได้กับนักแข่งรถ ต้องขอบคุณเขาที่ใช้เวลาไปถึงโรงพยาบาลภายในเวลาเพียง20นาทีมีเพียงแม่ของดีด้าเท่านั้นที่เฝ้าอยู่นอกห้องผ่าตัดเธอกระสับกระส่ายเดินไปมา เมื่อเห็นอย่างนี้ดีด้าก็รีบจับมือเธอแม่สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผ่าตัดแล้วที่เหลือไม่รู้เธอมองห้องฉุกเฉินอย่างกังวล ไม่ต้องกังวลพี่ชายจะต้องไม่เป็นไรเขาจะปลอดภัยดีแน่นอนดีด้าปลอบโยนเธอด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้ายังเชื่อตัวเองไม่ได้แล้วคนอื่นจะเชื่อได้ยังไง อาจเป็นเพราะคำพูดของเธอหนักแน่นเกินไปทำให้แม่ของดีด้าโล่งใจขึ้นเล็กน้อยและในที่สุดก็นั่งลงบนเก้าอี้นอกห้องผ่าตัด เลอแปงไม่ได้กลับไปเขายืนพิงกำแพงฝั่งตรงข้ามรอเป็นเพื่อน การรอคอยเป็นเรื่องที่ทรมานที่สุดเพราะคุณไม่มีทางรู้ว่ารออะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความตายความหวังหรือความสิ้นหวังไม่รู้จบ เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆทุกนาทีตอนนี้มีเพียงเสียงหายใจจากพวกเขาทั้งสามดังสลับกัน ทันใดนั้นประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกและหมอที่สวมเสื้อกราวก็ออกมาดีด้ารีบเดินเข้าไปก่อนที่เธอจะพูดได้หมอก็พูดก่อนว่าใครมีเลือดกรุ๊ปโอไหมครับตอนนี้เราต้องการเลือดกรุ๊ปโอผู้ป่วยมีเลือดออกมากต้องการการถ่ายเลือดฉุกเฉินและไม่มีเลือดในธนาคารเลือดของโรงพยาบาล ดีด้าตกใจมากเธอมีเลือดกรุ๊ป A และแม่ของเธอก็เป็นกรุ๊ปเลือด A ทำยังไงดี ไม่มีเลือดในธนาคารเลือดเธอยกมือขึ้นจับหน้าผากรู้สึกปวดหัวเหมือนจะแตกเป็นเสียงราวกับว่ามันกำลังจะระเบิด เอาของผมไปผมกรุ๊ปโอเลอแปงผู้ซึ่งรออย่างเงียบๆยืนขึ้นแล้วพูด หมอก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจออกมาเขาให้เลอแปงตามเขาเข้าไปเมื่อมองตามหลังของทั้งสองคนที่จากไปดีด้าก็ขยับปากเล็กน้อยหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความซึ้งใจ เนื่องจากเสียเลือดมากปริมาณการดูดเลือดจึงค่อนข้างมากหมอเอาไป800ก่อนและตั้งใจจะหยุดเพราะกลัวเขารับไม่ไหว เลอแปงกลับพูดเอาต่อเลยครับ หมอรู้ดีว่าเลือดไม่เพียงพอ แต่ถ้าถ่ายเลือดต่อไปก็กลัวจะส่งผลเสียต่อร่างกายเขาจึงรู้สึกลังเล ร่างกายของผมผมต้องมั่นใจอยู่แล้วเมื่อถึงขีดจำกัดผมจะหยุดดวงตาของเขาลุกเป็นไฟจนไม่มีใครกล้ามองตรงมาที่เขา ร่างของเลอแปงยังมีความสง่างามและเคร่งขรึมหมอหยุดชะงักก่อนจะถ่ายเลือดต่อไป เขาหยุดเมื่อถึงขีดจำกัดที่คนคนหนึ่งสามารถแบกรับได้ปริมาณค่อนข้างมากและน่าจะเพียงพอแล้วขณะนั้นใบหน้าและริมฝีปากของเลอแปงก็ซีดจนไม่มีเลือดแล้ว เขาใช้นิ้วกลางกดแขนของเขาและเดินกลับไปที่ห้องฉุกเฉินดีด้ารีบเดินมาพยุงเขาและมองเขาอย่างลึกซึ้งขอบคุณ อีกสองครั้งเสียงดังกว่านี้เขาบังคับสีหน้าให้ดูสบายๆและแกล้งหยอกอย่างจงใจ ดีด้าปวดหัวและรู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยผู้ชายคนนี้สามารถทำลายบรรยากาศได้อย่างง่ายดายเห็นได้ชัดว่าคุณอยากจะขอบคุณเขาจริงๆแต่เพียงสองคำจากเขาก็สามารถทำให้คุณลืมคำขอบคุณเหล่านั้นด้วยความโกรธได้ เลอแปงรู้สึกพอใจมากเขาอ่อนแรงไปทั้งตัวหัววางไว้บนไหล่ของเธอดีด้าจะขยับตัวแต่ก็ถูกเขารั้งไว้อย่าขยับให้ผมพักสักครู่เถอะ ความซีดปรากฏบนริมฝีปากที่บางของเขาดีด้าไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงแค่รักษาท่าทางนั้นไว้ การผ่าตัดยังคงดำเนินต่อไปและอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาประตูผ่าตัดก็เปิดออกในที่สุดและแพทย์ก็ถอดหน้ากากออกด้วยสีหน้าพอใจ การแสดงออกเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรดีด้ายืนขึ้นอย่างตื่นเต้นหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับว่ากำลังจะกระโดดออกจากอกของเธอ แม่ของดีด้าจับมือหมอไว้แน่นและขอบคุณเขาไม่หยุดขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาก ทั้งสองตามน้ำฝนไปที่ห้องผู้ป่วยหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยดีด้าก็เพิ่งรู้ตัวว่าเลอแปงไม่มาเธอรีบบอกแม่ก่อนจะออกไปตามหา ไม่มีใครอยู่นอกห้องผ่าตัดเธอถามพยาบาลที่ผ่านมาผ่านไปอย่างกระวนกระวายใจพลางถึงลักษณะของเลอแปง รูปลักษณ์ของเลอแปงเด่นชัดเกินไปเมื่อพูดถึงเรื่องนี้พยาบาลบางคนก็บอกทันทีว่าพวกเขาเห็นเขาเป็นลมหน้าห้องผ่าตัดและตอนนี้เขาก็อยู่ในห้องผู้ป่วยแล้ว เธอจึงถามเลขห้องแล้วเดินไปและเขาก็นอนอยู่บนเตียงคนไข้จริงๆหมอมาเปลี่ยนน้ำเกลือดีด้าจึงถามว่าอาการหนักไหมหมอดูดเลือดมากเกินไปซึ่งเกินขีดจำกัดของคนปกติ ดังนั้นเขาจึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เธอโทรหาแม่ของเธออีกครั้งและตัดสินใจอยู่ในห้องเพื่อดูแลเขา ถ้าไม่มีเขาเธอก็ไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้ทันเวลาถ้าไม่มีเขาน้ำฝนก็ไม่สามารถรอดได้คืนนี้เขาเป็นฮีโร่ บทที่860รู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เมื่อเลอแปงตื่นขึ้นเขาก็เห็นดีด้านั่งอยู่ข้างเตียงพร้อมรอยยิ้มอันอบอุ่นส่งมาที่เขาลุกขึ้นไปกินข้าวกันเถอะ เขาพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่งทำไมวันนี้ดูอ่อนโยนจัง ก่อนหน้านี้มันเป็นความผิดของฉัน คราวนี้ฉันขอบคุณจริงๆเตรียมใจไว้เลยเพราะต่อไปฉันจะอ่อนโยนกับคุณคุณเป็นคนมีพระคุณของฉัน ฉันต้องปฏิบัติต่อคุณอย่างดีไม่งั้นจะถูกพระเจ้าลงโทษจริงๆตั้งแต่งานไปจนถึงค่ารักษาพยาบาลไปจนถึงการช่วยชีวิตน้ำฝนเขาเป็นคนที่มีพระคุณในชีวิตของเธออย่างสมบูรณ์ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณอย่างดีมันสมควรเป็นเช่นนั้น คุณรู้จักคำว่าฟ้าดินลงโทษด้วยไม่ธรรมดาเลย มันจำเป็นจริงๆนะดีด้าตอบเขาด้วยรอยยิ้มตอนนี้ทำดีกับเขาได้เท่าไหร่ยิ่งดีมีมารยาทกับเขาได้เท่าไหร่ยิ่งดี เลอแปงพิงหัวและจ้องเธอตอนนี้ผมเข้าใจสำนวนหนึ่งได้อย่างแจ่มแจ้งหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คุณกำลังพูดว่าคุณไม่ชอบท่าทางที่ฉันทำกับคุณตอนนี้หรอหรือคุณชอบท่าทางที่ฉันทำกับคุณก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาฉันจะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการเธอยื่นช้อนเข้าปากและพูดอย่างดี ไม่อย่าเปลี่ยนพี่ชอบคุณสอพลอแบบนี้เขาโบกมือท่าทางระมัดระวังของเธอทำให้รู้สึกสบายใจจริงๆทำให้รู้สึกมีความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจ พี่หรอคิ้วของดีด้าอดไม่ได้ที่จะขมวดเป็นปมดูสิเธอบอกแล้วว่าผู้ชายคนนี้ชอบหาเรื่องคนอื่นนับวันยิ่งหน้าด้าน แต่ตอนนี้เขาเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่และเธอก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเธอจึงไม่สนใจเขา ได้สิอยากกินอะไรอีกเค็มหวานหรือเผ็ด โจ๊กชามเดียวไม่พอสำหรับคนตัวใหญ่ขนาดนี้แน่นอน เลอแปงชอบท่าทางแบบนี้ของเธอมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เขาคิดตามอย่างจริงจังเค็ม ดีด้าห่มผ้าห่มให้เขาแล้วยิ้มบางๆขอให้รอสักครู่แล้วเดินออกจากห้องไป เมื่อเธอกลับมาอีกครั้งเธอก็นำอาหารรสเค็มอ่อนๆและอาหารจานพิเศษบางอย่างกลับมา เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่น้ำฝนเข้าไปในห้องผ่าตัดดีด้าหิวตลอดเพราะไม่ได้กินข้าวแถมยังต้องป้อนโจ๊กให้เลอแปงอีก เมื่อได้กลิ่นข้าวต้มจางๆเธอถึงรู้สึกว่าเธอหิวจนหน้าอกแทบแนบกับหลังอยู่แล้วและท้องของเธอก็ส่งเสียงคำราม ดังนั้นเมื่อเธอกลับมาเธอจึงนำผักดงมาให้เลอแปงและนำคอเป็ดสุดอร่อยหนึ่งห่อกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้ตัวเอง เธอวางของลงบนโต๊ะตรงหน้าเขาแล้วหันเดินไปที่ตู้กดน้ำเพื่อทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เธอไม่ได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานานแล้วเมื่อเธอลงไปข้างล่างเธอก็ได้กลิ่นที่ลอยมาจึงทำให้รู้สึกอยาก ดังนั้นเธอจึงวิ่งไปซื้อมา น้ำร้อนเทลงในบะหมี่ปิดฝาแช่2 นาทีแล้วเปิดออก เธอนั่งข้างเตียงผู้ป่วยและกินมันด้วยส้อมกลิ่นหอมของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผสมกับกลิ่นหอมของคอเป็ดช่างยั่วยวนใจจริงๆเมื่อชิมผักดองนั่นแล้วเลอแปงก็เหลือบตาขึ้นจากนั้นจึงรีตาไปที่ดีด้าซึ่งกำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเพลิดเพลินและอร่อยอร่อยอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอกินอย่างอร่อยอร่อยเส้นมาม่ายาวๆเมื่อเห็นเธอสูดมันเข้าไปก็ทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายตามอีกครั้งทั้งร่างของเขาก็ตอบสนองอย่างไม่คาดคิด ดีด้ายังคงก้มหน้าจิบซุปอย่างไม่รู้ตัวเธอรู้สึกว่าซุปร้อนส่งตรงไปยังก้นบึ้งของหัวใจมันอบอุ่นร้อนและสบาย เลอแปงกระแอมเบาๆผลักผักดองไปด้านข้างอย่างไม่ใส่ใจจากนั้นก็กระแอมและพูดว่าขอผมกินหน่อยเถอะ อะไรในที่สุดเธอก็เงยหน้าขึ้นดีด้าเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าคุณพูดอีกครั้งฉันได้ยินไม่ชัด เธอมัวแต่ยุ่งกับการกินจนไม่มีเวลาฟังเขา เลอแปงเหลือบมองที่ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกครั้งและพูดโดยไม่ลังเลว่าให้ผมกินมาม่าของคุณบ้าง จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ